สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้แหวนเข้างานบ่ายจ้ะ แหวนเลยมีเวลามาสวน แหวนมาเก็บบักพริกจ้ะ บักพริกแดงเต็มต้นเบิดละจ้ะ อันพริกอีหยังก่อ เอิ้นพริกกะเหรี่ยงไหมจ้ะ มาเบิ่ง มาเบิ่งใกล้ๆ มาเบิ่งใกล้ๆ เนี่ย พริกกะเหรี่ยงไหมจ้ะ ที่มีสีเหลือง สีแดงแบบสีไหมจ้ะ งามงามจ้ะ งามคักงามแน่ แหวนก็เลยสิมาเก็บไหมจ้ะ มันสุกเต็มต้นเบิดละจ้ะ เบิ่งแน่พี่ เยอะแยะเลยจ้ะ เพีย หน่วยใหญ่ใหญ่พร้อมจ้ะ งามคักงามแน่ แล้วมาเก็บพริกกันจ้ะ พามาเก็บพริกแล้วค่ะมื้อนี้ <laughs> มันงามหลาย เดี๋ยวเริ่มต้นแปลงนี่ก่อนเนาะ ฝรั่ง ฝรั่งสวัสดีครับยัง ฮะ
สวัสดีครับทุกคน
ฮะ
ฝรั่งอยู่ด้วยที่นี่
ฝรั่งอยู่ด้วย แต่ฝรั่งเป็นมือกล้องนะ ฝรั่งเก็บไม่เป็น
<laughs> ฝรั่งเก็บไม่เป็น
นะ จะเก็บพริกละ มา มาถ่ายใกล้ๆ ให้ FC เห็นด้วย พริกเราสวยขนาดไหน <coughs> อากาศหนาวอ่ะเด้อจ้ะ เก็บหน่วยเหลืองไปนำ
สีเหลืองด้วย
สีเหลืองด้วย อากาศเริ่มหนาวแล้วแม่จ้ะ เย็น เริ่มเข้าหน้าหนาวเหรอ อุ้ย กระเด็นกระเด็นนู่นน่ะ เฮ็ดแต่งาน เฮ็ดแต่งาน แต่ช่วงนี้บ่มีเวลา เฮ็ดงานอย่างเดียวเลย
นี่ทุกคนนะ พริกของคนไทยสวยไหม
<laughs> สวยไหมล่ะ สวยสิเนาะ
เก็บ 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 คนไทยเก็บ
พุ่นน่ะ เม็ดใหญ่ๆ
พูด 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 พูด
พูดอะ ดูดิ
ว้าว
พริกกะเหรี่ยงไหมจ้ะ พริกกะเหรี่ยงเม็ดใหญ่ๆ ไหมจ้ะ ปีนี้แหวนบ่ได้ปลูกพริกจินดา แหวนปลูกพริกกะเหรี่ยง เพราะแหวนบ่มีเวลาเพาะต้นพริกไหมจ้ะ แหวนเฮ็ดแต่งานอีหลีจ้ะช่วงนี้ งานหลายอีหลี แหวนบ่มีเวลาอีหลีจ้ะ
โอ้ เต็ม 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 สัตว์แล้ว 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 คนไทย แต่รู้ไหม มีอีกแดงไหม เวลาเป็นเบิด
หนาว
พริกสวยสวยคนไทย เก็บ เก็บ
เก็บอยู่
<laughs> เก็บอยู่
สีเหลืองนี่ต้องไว้เป็นสีแดงเหรอ
ไอ้ก็เป็นสีแดง
เป็นสีแดงค่อยเก็บเหรอ
Ja, เข้ามาคนเดียว
ไม่เก็บไปหมดเหรอ หนาวแล้ว
แล้วกูจะอาทิตย์หน้าดูก่อน นี่
อากาศเริ่มเย็นแล้วไหมจ๊ะ
ทุกคนเนี่ย มะเขือของคนไทย มีแต่ดอก เป็นหนาวแล้ว หนาวแค่หนาว มีเยอะๆพริกปีนี้ นี่ทุกคนเยอะขนาดนี้
นู่นน่ะถ่ายตรงนู้นสีแดงๆให้ FC ดูด้วย
อู้เฮียต้นอันใหญ่ต้นอันใหญ่ต้นอันใหญ่ทุกคน นี่ พริกเต็มเฮีย อู้
เยอะเนาะ
เยอะขนาดนี้
อุ้ยมาดูอันนี้ดิอันนี้เป็นสีม่วงด้วย
คนไทย นี่ยังสีเมือง
สีม่วง
สีม่วง
สีม่วง สวยเนาะ
สวย เป็นสีแดงไหม มาดูแบบนี้
เป็นเดี๋ยวเขาต้องเปลี่ยนสี เขาเปลี่ยนสีแล้วเขาก็เปลี่ยนเป็นสีแดงแต่มันจะเปลี่ยนไหมอ่ะอากาศเย็นแล้วอ่ะ
อากาศเย็นแล้วเดี๋ยวนี้สตาร์ทหนาวแล้ว ดีเยอรมัน
อากาศเริ่มเย็นแล้วแม่จ้าเยอรมัน สีแดงทันบ่
ปาด ต้นแค่นี้มีเยอะ
ดกเนาะ
ๆต้นเล็กๆต้นเล็กๆจะมีเต็ม
ดกอีหลีเหรอ
ดกอีหลี
บอกสิ
ดกอีหลี
ดกอีหลีเหรอ
ดกอีหลีเลย jawohl
ดกกระดอกกระเดี่ย
<laughs> เรากระดกกระเดี่ย
สวยนะ
สวย
เดี๋ยวเอาไปตากแห้ง
โอ้ปฏิบัติตากแห้งตากแห้ง
เอาไปตากแห้งแล้วก็ ปั่นเป็นพริกป่น หรือแช่แข็งไว้กินได้ สวยนะ
สวย อู้คนไทย อู้
เก็บพริกอยู่ไม่ว่าง
คนไทยเก็บพริก
เยอะมาก
นะมารู้เก็บที่ไหนอะ เยอะขนาดนี้เยอะขนาดไหน
เยอะสิ
อันนี้ต้นสวยมากๆอู้เยอะขนาดนี้พริก สีเหลืองเต็มเต็มแต่มารู้ได้ไหมสีแดง คิดอะไรคนไทยได้ไหมสีแดง
โอ้ยทำไม
เวลาเปิด
อย่าหนาวทำอะไร
หนาว
ถ้าแดดออกก็โอเคอยู่
1 2 3 4 5ต้นนี้เต็มเต็มสวย ทุกคน คนไทยเก็บอันเดียว แต่ฝรั่งทำคลิป
ฝรั่งถ่ายคลิปไหม
Yeah.
ไม่มีเวลาสองคนนะ
ไม่มีเวลาเฮ็ดนานเฮ็ดนาน
งานเยอะจริงทำงานอย่างเดียวเลย
ปีนี้มีแค่นี้ส่วน ไม่ปลูกอะไร
นิดเดียว
สองคนไม่มีเวลา เดี๋ยวนี้เวลาเปิดสตาร์ทหนาวแล้วที่เยอรมัน
โอ๊ย ไหนวะ
บักสดา
ไม่ว่าง
<laughs> บอกสิตาไม่วางเก็บอันเดียว
เย็นมือด้วย
ไอ้ยะ
หนาว
มาตรงเช้า เก็บตรงเช้าพริกอะคนไทย
ยา
ป้าดคนเก็บบดไม่เป็นสวยอีกไม่มีแสดงอีก
มีสวย
คนไทยเก็บเปิด
โอ้นี่สวยมากกูมา ดูใกล้ๆเดี๋ยวสวยๆกูมา สวยขนาดนี้เนาะสวยเนาะ สวย
ป้าดสวยขนาดนี้
พริกหน่วยใหญ่ๆจ้ะ ช่วงนี้แหวนเฮ็ดงานหนักอีหลีจ้ะบ่มีเวลาพักเลย เก็บเงินจ้ะแหวนเก็บเงินไปซ่อมแซมบ้านไหมจ้ะ นั่นก็เลยเฮ็ดงานอย่างเดียวเลยตอนเนี้ย
โอ้อันนี้ด้วยเต็ม
โหต้นนี้เยอะเนาะนี่ดกเนาะ นี่ดกมากเลยนะ
ดอกมากๆ
สีแดงนิดเดียวแต่สีเขียวสีเหลืองเยอะมากเลย
แต่เข้ามาแสดงคนเดียว
เนาะ
โชคดีโชคดีคนได้แสดง มาแสดงได้สีเหลือง
มาสีเหลืองก่อนมันจะได้สีแดง
ป้าดเก็บ
ไม่ใช่มาสีเหลืองได้สีแดง
กระมัง <laughs>
<laughs> เอ้ยไม่ใช่มาสีแดงได้สีเหลือง ฝรั่งพูดกับ ต้องมาสีเหลืองก่อนสีเขียวสีเหลืองแล้วก็สีแดง
อู้คนไทยเก็บกะละมังเต็มแล้ว
เยอะอยู่นะ
เยอะหนึ่งต้นเยอะ
ใครว่าไม่เยอะ ก็ได้เยอะอยู่นะ
แต่ไม่เป็นเต็มสีแดง
อ๋อ
ไปไหนไปไหนคนไทย
ไม่ใส่ละ
ไม่ใส่
นี่เด้
จบข้างล่างอะ
อัน แหวนสิบอกว่าปีนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดดอกแล้วจ้า
ไปไหน
แบบนี้
เฮีย
เอ็น
คนไทย
เดี๋ยวก่อนพูดให้ FC ฟังก่อนปีนี้บ่ได้ไปเก็บเห็ดดอกแล้วจ้า อันเขาห้ามเขาไปเก็บเห็ดจ้าเขาว่ามันมีโรคชนิดใหม่มากับหมูป่าแล้วหมูป่า มาขี่ใส่ป่าเห็ดนี่เสียได้ถูกเห็ดเขาไปคนเก็บมากินมาจ้า เขาย่านติดเชื้อโรคอะนะประมาณนี้จ้ะ เขาไปเก็บถ้าเขาเห็นเขาไปเก็บในป่าเขาสิปรับ500 ยูโรว่าสั่นว่า เห็นเขาวางสั่นเนาะจ้ะเนาะปีนี้บ่อดเก็บเห็ดจ้ะ ทางบอกแหวนอยู่นะหรืออาจจะทั่วๆก็ได้อาจจะคือกันเบิดก็ได้จ้ะ เพราะเขาบ่ให้เขาป่าเก็บเห็ดจ้ะปีเนี้ย เขาห้ามไหมจ้ะ
ห้ามไปอะ
ห้ามเก็บเห็ด
ห้ามเก็บเห็ด jawohl คนไทย
เขาบอกให้เขาป่าเก็บเห็ดปีเนี่ย มันมีโรคมากับหมูป่าบ่รู้โรคอีหยังจ้ะ ได้เยอะอยู่นะ
ได้เยอะ
เออ
โชคดีมีแดดหนึ่งอาทิตย์
ตอนช่วงนั้นก็ร้อนเยอะอยู่นะช่วงนั้นอ่ะ ที่ก็เลยแดง แต่ที่เหลือๆนี่เสียดายเนาะ
เสียดายเสียดาย
ไม่ดิบนี่ เสียดายมากเลยจ้ะ นี่เลยจ้ะกำลังงาม แล้วก็กำลังสีเหลืองเหลืองแล้วก็สีแดงอะบัดเนี่ย อดเก็บเห็ดเนาะจ้ะปีนี้ <laughs> อันนี้น้อย
<laughs> น้อยน้อย
น้อยน้อยอ่ะอันนี้ เป็นอย่างคือว่ามีเวลาวะติจ้ะ แวนเข้างาน 10 โมงเช้าแวนเลิก 3 ทุ่มไหมจ้ะทุกมื้อเลยจ้ะวันจันทร์ฮอดวันเสาร์แล้วหยุดวันอาทิตย์มื้อเดียว อยู่วันอาทิตย์มื้อเดียวแวนก็ต้อง ทำงานบ้านบ้างไปเบิ่งแม่ย่าบ้างสิแม่จ้ะบ่มีเวลาหรอกจ้ะ
อู้ สีแดงเยอะ
เยอะเนาะ
เยอะ
โอเคเราได้เยอะอยู่นะ โอเคอยู่นะนู่นต้นหนึ่งต้นสุดท้ายหมดแล้ว
สุดท้าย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 
เยอะมากเลย
นี่ทุกคนสุดท้ายเปิดแล้ว
เห็นหลายอยู่แล้วจ้ะ ขนาดแบบนี้เวลาเบิ่งสวนได้นี่
คนไทยเก็บเปิดแล้ว
ตั้งแต่แหวนปลูก ตั้งแต่แหวนปลูกแหวนผมมาให้น้ำจักเทือเลยจ้ะ มีแต่ฝรั่งเลิกงานมาแล้วก็มาหดน้ำให้น้ำอยู่ผู้เดียว
Ja ฝรั่งให้ผู้เดียว
มีแต่ฝรั่งมาสวนผู้เดียวจ้ะมาหดน้ำพักชั่วโมงหนึ่งเสียหรือ2 ชั่วโมง มาถอนหญ้าอีหยังให้เสียแล้วก็ไปบ้าน แค่นั้นแหละจ้ะ เพราะว่าแหวนเข้างาน 10 โมงแหวนก็เลิก 3 ทุ่มแล้วจ้ะ แหวนก็บ่มีเวลามาสวนแล้ว
วันอาทิตย์คนไทยเหนื่อย
วันอาทิตย์ก็เมื่อย ต้องไปเบิ่งหญ้า ต้องเฮ็ดงานบ้าน แต่ก็นอนพัก <laughs> แหวนบ่มีเวลาได้อีหลีเจ้าแหวนเมื่อย แหวนเมื่อยแหวนก็นอนอย่างเดียวพักอย่างเดียววันอาทิตย์มันจะเนาะ มีเวลาพักกับพักอ๋ออันนี้อีหยังนี่
ยังไงนี่ <laughs> น้อยน้อย
น้อยน้อย น้อยก็เอา นี่
เบิดแล้ว
อู้นี่เสียดายเนาะดูสิกำลังสวยมากกำลังดกเต็มเลยแม่จ้ะเสียดายครับจ้ะ หนาวแล้ว
หนาวแล้ว
แต่การลองเบิ่งอีกเดือนนึงอะจ้ะมึงบอกเขือเทศฝรั่งกับเสียเบิดล่ะ
มะเขือเทศฝรั่งเสีย
เขือเทศก็เน่าเบิดล่ะ
มาได้เก็บ
โอ้ยมึงเนี่ย
เน่าแล้ว
เสียเบิดล่ะจ้ะ เก็บพริกนะจ๊ะ ไปแล้วนะจ๊ะ
<laughs> ไปไหนไปไหนไปไหนคนไทยไปไหนไปไหนไปไหน
โอ้ยมะเขือมะเขือ
มะเขือมามี
เดี๋ยวเขาเบิ่งมะเขือข่อยก่อน
ไม่มี
มี
ที่ไหนเห็น
นี่หนึ่งลูก
โอ้เล็ก
อะไรเล็กๆกินได้พอดีนะเนี่ยนี่ลูกที่สอง
ๆผมเก็บแล้วมะเขือ
เย่
เว้ยอันนี้ไม่เห็น
ฝรั่งไม่เคยเห็นอะไรสักอย่างหรอก
ฮัลโหล
เนี่ยข้างล่างอีกต้องหลายอันวู้เนี่ย เนี่ย เนี่ย
What ไม่เห็นฝรั่งไม่เห็น
ปาดปาดเลย
ฝรั่งไม่เห็นเก็บแล้ว
เจ้าก็เปิดเบื้องข้างล่างเสียเนี่ย
ฝรั่งเก็บแล้ว10 ลูก
ฝรั่งมันมาเก็บไปให้แหวนเหรอบักหลายหน่วยหนึ่ง อันนี้เพิ่นบ่เห็นนะจ๊ะปล่อยมันใหญ่
<laughs> ก็บอกคนไทยฮ่าฮ่าฮ่ามะเขือ
ไหนมะเขือ
เวลาเปิดเวลาเปิดคนไทย
มันหนาวเนาะ
เวลาเปิดคนไทย
ไม่มีแล้ว นู่นหน่วยหนึ่ง
อย่าฝรั่งเก็บแล้วอ่าฮะอีกหนึ่งลูก วู้ฮู้ ยูฮูคนไทยได้กิน
ฝรั่งอะมองไม่เห็นดอก
เล็กๆไม่เอาเล็กๆเล็กๆผมไม่เก็บ
เล็กก็อร่อยเด้
บอ
แซ่บ
หาอะไรหาอะไรหาทองไหม
<laughs> หาทองไหมโอ้ เจ้าก็เบ้าคือหัก มันก็คือทองคำแหละอยู่เมืองนอกเนี่ยมะเขือคือทองคำนี่แหละจะได้ปลูกได้กินมันเนี่ย
<laughs> มาเคยเป็นยากที่เยอรมัน มาขึ้น
ขึ้นแต่ว่าอุ๊ย
อุ้ยเห็นแล้ว ปาด ฝรั่งตาบอด
ฝรั่งตาบอด ฝรั่งมองไม่เห็น
เยอะขนาดนี้
เนี่ย <laughs> อันนี้ก็ลูกเล็กนะ
ลูกเล็กอย่ามาเก็บด้วยลูกเล็กกุ๊กมาคนไทยเก็บทุกอย่าง
เล็กก็เอา เอาไว้ก็หนาวเนาะ เนี่ย
เล็กๆ
โอ้ยไม่เล็กเลย ว่ะ
<laughs> เฮียฝรั่งมาเห็นชิ้นๆเนี่ย บาดคนไทย
ก็เปิดใบออกหาไง
ดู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 
ไปไล่ได้จ้ะ
อู้มะเขือเยอะ
เห็นปะ
เห็นไหมโอ้สวยนี่เป็นสวยอ่ะโอล
สวยสวย ไปละ ไปละ ไปละเด้อ บ๊ายบายจ้า โอเคค่ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อแล้วแหวนก็สิกลับบ้านไปเฮ็ดอาหารเช้าให้ฝรั่งกินข้าวเช้า แล้วก็ฝรั่งไปเฮ็ดงานฝรั่งเขากาได้มาแรงจ้ะ
ต่างคนไทยไปด้วยเหตุนาน
กับแหวน แล้วก็ไปเฮ็ดงานบ่ายจ้ะ แหวนเข้างานบ่าย โอเคค่ะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะคะเด้อ แหวนบ่ค่อยมีเวลาพร้อมแม่จ้ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย
ขอบคุณครับทุกคนดูคลิปคนไทยกับฝรั่ง บ๊ายบาย หาทอง หาทอง
หามะเขือ
มะเขือ
งามเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย งามอีหลีจ้ะ ออนซอนแม่จ้ะ ทำอะไรอยู่
เก็บสายยาง
เก็บสายยาง กำลังเก็บสายยาง สิเมือบ้านกันละจ้ะ
ไม่มีน้ำแล้ว หนาวแล้ว
หนาวแล้ว ต้องมีบ้านแล้วกัน หนาวแล้ว บ่มีน้ำแล้ว